สวัสดีนักฟังที่รักค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังช่องนิยายรักอักษรามณี ช่องนิยายเพื่อความเพลิดเพลินและความสุขของนักฟัง ตอนนี้ทางช่องได้เปิดรับสมัครสมาชิกรายเดือนแล้วนะคะ สำหรับแฟนนิยายที่สมัครสมาชิกรายเดือนเป็น วี ไอ พี จะได้รับสิทธิพิเศษในการรับฟังคลิปนิยายของอักษรามณี ซึ่งสมาชิกเท่านั้นที่จะได้รับฟังก่อนใครอย่างต่อเนื่องค่ะ และคลิปนิยายสำหรับสมาชิกจะเริ่มเผยแพร่ให้ฟังกันได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและกำลังใจค่ะ ทุกการสนับสนุนจะเป็นแรงผลักดันในการทำคลิปนิยายเพื่อความสุขของผู้ฟังทุกท่านค่ะ ตอนนี้มารับฟังนิยายกันได้เลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นคุณเองก็ต้องรักษาเวลาสำหรับเรื่องนี้ด้วย เรื่องพี่สาวของคุณ อย่าพยายามให้เรื่องมันยืดยาวมากไปกว่านี้ เพราะสำหรับผมแล้ว เวลามีไม่มากนักสำหรับเรื่องไร้สาระที่มันกำลังบั่นทอนกิจการของผมอยู่ และถ้าฉันไม่สามารถทำผลงานตามเวลาที่คุณกำหนดได้ล่ะคะ คุณก็จะถูกทำโทษแบบนี้ไง วิก ร้องได้แค่นั้น กลีบปากสวยก็ถูกปิดไว้แน่นด้วยปากของวิกเตอร์ เขาฉวยโอกาสจูบหล่อน เพราะเมื่อครู่ตอนคุยกัน ชายหนุ่มเกิดความรู้สึกแปลกประหลาดขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ ขณะอิงทานพูด เขาจ้องมองแต่ปากจิ้มลิ้มที่ขยับขึ้นลง และเกิดความรู้สึกว่าอยากจะแนบปากของเขาลงไปใจจะขาด นี่เขาเป็นอะไรไปก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมถึงอยากจะบดบี้ปากตัวเองกับปากนุ่มของหล่อนนัก มันคือความหลงไหลอย่างนั้นหรือ แต่ตอนนี้เขาไม่มีเวลาคิดเรื่องอย่างอื่น นอกจาก บดปากตัวเองกับปากละมุนราวกลีบกุหลาบอย่างหิวกระหาย และอิงทานเริ่มสนองตอบเขาอย่างน่าอาย เมื่อรู้ตัวอีกที วิกเตอร์ก็ถอนริมฝีปากของเขาออก ชายหนุ่มหอบหายใจ แต่สายตาคู่นั้นยังจับจ้องบนปากนุ่มอิ่มของหญิงสาว แต่เมื่อจะก้มลงไปหาอิงทาน กลับเบือนหน้าหนีไปอีกทาง หน้าหล่อนแดงซ่านเมื่อนึกถึงอาการที่สนองเขาเมื่อครู่ นอนได้แล้วนะคะวิก เรื่องอื่นเราค่อยพูดกันพรุ่งนี้เถอะค่ะ หญิงสาวเอ่ยทั้งที่เอียงหน้าไปอีกทาง แต่กลับเป็นการเปิดโอกาสให้วิกเตอร์ฝังจมูกโด่งลงบนแก้มของหล่อนเสียนี่ อิงทานหลับตา แต่ได้ยินเสียงหอบหายใจ พร้อมกระซิบว่า คุณเหมือนคุกกี้เลยรู้ไหม ผมชอบกินคุกกี้ มันอร่อย กินเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ วิก อิงทานเสียงอ่อนระโหย อย่าว่าแต่เสียงเลย แม้แต่ร่างกายของหล่อน ก็ยังอ่อนยวบเมื่อเขาเบียดตัวแนบชิด วิกเตอร์ก้มหน้าลงมาหา เขาถือสิทธิ์เคลียร์เคล้าปลายจมูกบนโหนกแก้มนวลเนียน ไล่ไปถึงปลายคางมน อิงทานขนลุกซู่ ก่อนค่อยๆเอียงหน้ากลับมา และยินยอมรับลิ้นสากหนาจากปากของชายหนุ่ม และครั้งนี้มันทำให้หล่อนรู้สึกอบอุ่นมากกว่าครั้งแรกเสียอีก นี่มันเป็นเรื่องบ้าชัดๆ ทั้งที่หล่อนไม่เคยรู้จัก คุ้นเคยกับเขามาก่อน แถมเจอกันครั้งแรก วิกเตอร์ยังทำหน้ายักษ์แสดงความระรานใส่ แต่สุดท้ายหล่อนกลับต้องมาอยู่กับเขา ในฐานะเมีย คงไม่มีเรื่องอะไรที่บ้ามากไปกว่านี้อีกแล้ว ทั้งที่ต่อต้านเขาตอนแรก แต่หล่อนกลับต้องมานอนเบียดเนื้อตัวกับเขา จะเรียกความรู้สึกนั้นว่าอะไรดี เกลียดแต่ก็มีความโหยหาลึกๆ หล่อน อยากร้องไห้ ทำไมต้องตกอยู่ในสถานการณ์เหมือนกำลังจมน้ำ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เมื่อไหร่พี่สาวของหล่อนจะกลับมาสะสางเรื่องบ้าบอพวกนี้สักที เช้าวันต่อมา อิงทานต้องรีบตื่นตามเวลาปกติ แต่ครูสาวมีงานเพิ่มขึ้นมาอีกอย่าง นั่นคือ ต้องเตรียมอาหารเช้าไว้ให้ผู้ชายแปลกหน้า ที่กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตหล่อนโดยไม่ตั้งใจ เมื่อจัดวางสำรับบนโต๊ะที่ระเบียงหน้าบ้าน อิงทานก็นั่งลง แต่อดชะเง้อมองเข้าไปในบ้านไม่ได้ เมื่อไม่เห็นเงาของคนตัวใหญ่ ซึ่งเมื่อคืนเขาไม่ยอมให้หล่อนหลับเลยทั้งคืน นึกอีกทีก็โกรธ แต่พอนึกอีกทีหญิงสาวกลับหน้าแดงซ่านขึ้นมาเฉยๆ ทั้งที่ไม่มีประสบการณ์เรื่องบนเตียงมาเลยตลอดชีวิต ความเป็นสาว หากพอถึงคราวต้องเจอจริงๆ หล่อนกลับเรียนรู้มันอย่างรวดเร็ว แถมก็เร่าร้อนมากเสียด้วย อิง อาหารเสร็จแล้วเหรอลูก เสียงของเอื้อมรักทำให้ความคิดฟุ้งซ่านของหญิงสาวสะดุดลงในทันใด ขณะหญิงสูงวัยนั่งลงบนเก้าอี้ แต่กลับเหลียวซ้ายแลขวา เหมือนว่ากำลังหวาดระแวง หล่อนหันกลับมาทางบุตรสาวที่ยกแก้วกาแฟขึ้นจิบแล้วถามว่า วิกเตอร์ยังไม่ออกมาอีกเหรอลูก ยังค่ะแม่ อาจจะนอนตื่นสายกระมังคะ นี่ถ้าเขาช้ามากกว่านี้หนูก็จะรีบไปโรงเรียนแล้วล่ะค่ะ เขาเป็นยังไงบ้าง คะ อะไรนะคะแม่ หญิงสาวเลิกคิ้วขณะวางแก้วกาแฟ เอื้อมรักจึงเอ่ยเสียงต่ำๆ ก็วิกเตอร์ไง ท่าทางเขาเป็นยังไงบ้าง เขาก็ปกติดีนี่คะแม่ เขาไม่สงสัยอะไรเราเลยใช่ไหม เขา เออ ไม่แสดงท่าทางหวาดระแวงลูกใช่ไหม เปล่าค่ะ เขาดูปกติทุกอย่าง แต่ก็ยังถามถึงพี่ออน อย่าให้เขารู้เลยทีเดียวเชียวว่าออนติดต่อกลับมาหาแม่แล้ว แม่คะ ทำไมพี่ออนไม่เผชิญหน้ากับวิกเตอร์ตรงๆล่ะคะ ถ้าพี่ออนไม่ผิดเราสามารถที่จะเอาเรื่องเขาได้นะคะ ข้อหาสร้างเรื่องทำให้คนอื่นเสื่อมเสีย ถ้าคุยกันได้ง่ายๆก็ดีสิ แต่นี่ออนบอกว่าวิกเตอร์น่ะโหดร้ายมาก เขาเป็นมาเฟียอันดับต้นของยุโรปเลยนะ มีธุรกิจเยอะแยะมากมาย ก็เพื่อใช้บังหน้าความชั่วร้ายของตัวเอง ถ้าดีจริง ไม่อย่างนั้นแล้ว เขาจะโกงพี่สาวเราแล้วตามมาอย่างนี้หรอกเหรอ แม่ว่าเขากะจะเอาเรื่องออนให้ถึงที่สุด บอกตามตรงนะว่าแม่กลัวมาก อย่าคิดอะไรที่มันแย่ๆตอนนี้เลยนะคะแม่ ยิ่งถ้าแม่แสดงความไม่สบายใจออกมา ก็จะยิ่งเป็นพิรุธทำให้วิกเขาสงสัยได้ ฮึม อิงเลยต้องมาพลอยลำบาก ต้องยอมทำดีกับคนร้ายกาจแบบนั้นใช่ไหมลูก คุยอะไรกันอยู่เหรอครับ เสียงห้าวกังวานที่ดังขึ้น ทำให้การสนทนาของสองแม่ลูกต้องยุติลงในฉับพลัน อิงทานเหลือบมองร่างสูงใหญ่ในชุดลำลองก้าวเข้ามา แล้วหย่อนตัวลงนั่งข้างๆ หญิงสาวเริ่มแปลกใจตัวเองมากขึ้นทุกที เพราะพอได้เห็นหน้าเขาหัวใจของหล่อนมันเต้นผิดจังหวะ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่ใบหน้าหล่อเหลาและเสน่ห์ร้ายกาจนั้น กำลังครอบงำความคิดของหญิงสาวมากขึ้นทุกที เอื้อมรักยิ้มหวานและตอบว่า พวกเรากำลังรอคุณอยู่นี่ไงคะวิก เออ อิงบอกว่าถ้าคุณตื่นสายเราก็จะไม่ เอ่อ ไม่กวนและอิงก็จะรีบไปทำงานทันที ผมไม่เคยตื่นสายครับคุณแม่ ทำงานดึกแค่ไหนก็ตื่นเช้าทุกวัน แล้วปกติพวกนักธุรกิจต้องสังสรรค์บ่อยไม่ใช่หรอคะ ฉันก็แค่สงสัยว่ามันอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณตื่นสายก็เป็นได้ ไม่เสมอไปหรอกครับ และที่สำคัญผมไม่มีปาร์ตี้นานแล้ว เพราะเวลาไม่ทำงานผมจะอยู่ในที่พักส่วนตัว ไม่ชอบให้ใครมารบกวนเวลาที่ผมอยากผ่อนคลาย แหม ถ้าอย่างนั้นลูกสาวของแม่ก็โชคดีมากเลยนะคะ ที่ได้คู่ชีวิตอย่างคุณเนี่ย เออ แล้ววันนี้คุณจะออกไปข้างนอกพร้อมกับ พร้อมกับอิงเขาหรือเปล่าคะ คงไม่ครับ รู้สึกไม่ค่อยสบายนิดหน่อยครับ พอเขาพูดแบบนั้น อิงทานก็รีบหันไปมองหน้าคมครามด้วยความประหลาดใจ และเอื้อมรักก็เช่นเดียวกัน อ้าว นี่คุณไม่สบายเหรอคะ เป็นไข้ตัวร้อนหรือเปล่าคะ ผมรู้สึกมึนหัวหน่อยๆครับอยากนอนพักผ่อน สงสัยจะแพ้อากาศแน่เลยเมืองไทยอากาศไม่เหมือนบ้านคุณนี่คะ ครับ ผมก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกัน วิกเตอร์ผ่อนลมหายใจเบาๆและทำเหมือนว่าเขากำลังไม่สบายจริงๆตอนแรกอิงทานคิดว่าจะไม่เชื่อเพราะกลัวว่ามันอาจเป็นเล่ห์เหลี่ยม แต่เมื่อเห็นใบหน้าของชายหนุ่มดูอิดโรยหล่อนกลับนึกไปอีกอย่าง ครูสาวที่ยังไม่กินอะไรเลยจึงถามขึ้นว่า วิก กินยาหรือยังคะ ผมไม่ชอบกินยาเท่าไหร่อยากนอนพักผ่อนเดี๋ยวมันคงหายไปเอง คำตอบของเขาเกือบทำให้อิงทานใจอ่อน ดีว่าหล่อนยั้งตัวไว้ทัน ก่อนจะถามว่า หากเขาไปหาหมอ จะดีหรือไม่แต่ ไม่ได้หรอก อย่าได้แสดงความมีน้ำใจออกไปมากนักเดี๋ยวเขาจะคิดว่าหล่อนเป็นห่วงจริงๆแค่อาการปวดหัวเล็กน้อยกระมัง คนร้ายกาจอย่างวิกเตอร์ถึงยังไงก็ไม่น่าเชื่อถืออยู่ดี ครูสาวชั่งใจก่อนพูดว่า ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไปพักผ่อนก่อนเถอะนะคะฉันจะไปทำงานก่อน อ้าวอิงลูกยังไม่กินอะไรเลยนะ อิงไม่ค่อยหิวค่ะแม่กาแฟแก้วเดียวก็ได้แล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ไปทำงานเถอะนะทางนี้เดี๋ยวแม่จะคอยดูแลวิกให้เอง อิงทานหันไปมองหน้าชายหนุ่มซึ่งเขามองหล่อนอยู่แล้วแต่แววตาคู่นั้นไม่ได้แสดงให้เห็นว่ามีอะไรแอบแฝง แถมมันแทบจะละลายความแข็งใจของหล่อนให้วูบตามลงไปด้วยซ้ำวิกเตอร์ยิ้มกับหญิงสาวแห้งๆผมไม่เป็นอะไรมากหรอก มันเป็นโรคประจำตัวก็เท่านั้นแค่ปวดหัวไมเกรน นอนสักพักก็คงหาย โรคประจำตัวอย่างนั้นหรือ พอได้ฟังแล้วความเข้มแข็งของอิงทานก็อ่อนยวบลงไปกว่าครึ่ง เขาคงพูดจริงเพราะอาการไม่สบายบางอย่างก็ใช่ว่าจะแซงทำกันได้ง่ายๆ แถมเขามาจากต่างประเทศ อากาศเมืองไทยอาจทำให้เขาเจ็บไข้ได้ป่วยจริงๆ ถึงเขาจะร้ายยังไงแต่เวลาแบบนี้กลับทำให้ครูสาวรู้สึกว่าเขาน่าสงสาร แต่หล่อนก็ยังฝืนทำหน้าตาเรียบเฉย ถ้าอย่างนั้นฉันไปทำงานก่อนนะคะ ถ้ามีอะไรเร่งด่วน เออถ้าปวดหัวมากจนทนไม่ไหวก็ให้แม่โทรไปหาฉันก็แล้วกัน ผมจะ พยายามไม่รบกวนเวลาการทำงานของคุณนะที่รัก เขากล่าวแล้วหยิบขนมชิ้นเล็กๆเข้าปากขณะสายตาคมจับจ้องที่ใบหน้าสวยหมดจดของอิงทานซึ่งฉาบด้วยเมคอัพเพียงบางเบา หล่อนดูสวยจับใจแม้ไม่ได้แต่งหน้าฉูดฉาดด้วยซ้ำเขารู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างผู้หญิงตรงหน้ากับพี่สาวของหล่อน อิงออนโฉบเฉี่ยวเปรี้ยวเข็ดฟัน และช่างออดอ้อน ตรงข้ามกับน้องสาวของหล่อนทุกอย่าง อิงทานสวยหวานแต่ไร้จริตและไม่รู้จักการหว่านเสน่ห์ด้วยซ้ำ ขนาดเขาบอกว่าไม่สบายหล่อนยังทำเหมือนไม่ค่อยใส่ใจ อาจเป็นเพราะ เขาร้ายกับหล่อน ตั้งแต่เริ่มต้นก็เป็นได้ แต่ถึงยังไงเขาก็มีความสุขลึกๆเวลาเห็นหน้าคุณครูสาวที่เรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้แถมอ่อนหวานมุนยิ่งกว่าน้ำป่า บ้าไปแล้ววิกเตอร์ถึงตอนที่เรือนร่างของหล่อน อยู่กับเขาอยู่ในอ้อมแขนของเขา วิกไปนอนพักผ่อนก่อนเถอะนะ เดี๋ยวแม่จะทำอะไรร้อนๆให้ทานตอนสายๆเผื่อว่าจะรู้สึกดีขึ้น เอื้อมรักหันไปบอกผู้ชายซึ่งหล่อนพยายามทำใจให้คิดว่าเป็นลูกเขยจริงๆของหล่อนหลังจากอิงทานออกไปทำงานแล้ววิกเตอร์ยิ้มแห้งๆเหมือนเดิม ครับผมคิดว่าคงต้องนอนพักผ่อนสักพัก ถ้ายังไงก็ต้องรบกวนคุณแม่อีกแล้ว ไม่รบกวนเลยค่ะวิกมันเป็นหน้าที่ของแม่อยู่แล้ว ลูกสาวแม่รักใครแม่ก็ต้องรักคนนั้นด้วยนี่ใช่ไหมคะ คนไทยเราถือคติว่าใครมาอยู่เรือนต้องปูเสื่อต้องเลี้ยงดูอย่างดี ยิ่งเป็นเขยเป็นสะใภ้ด้วยแล้วก็ยิ่งต้องใส่ใจมากขึ้นหลายเท่าเลยล่ะ เอื้อมรักพยายามเรียกเรียงคำพูด ใช้คำที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่า หล่อนจริงใจทั้งที่ข้างในหวั่นกลัวแทบแย่ และในเวลานั้นวิกเตอร์เองก็แสดงออกว่าเขาไม่ได้สงสัยในพฤติกรรมของหญิงสูงวัย แสดงตัวให้หล่อน ไว้วางใจทั้งที่เขารู้เต็มอกว่าเอื้อมรักติดต่อกับอิงอ่อนได้แล้ว รอแต่ว่ามันจะเป็นยังไงต่อที่สำคัญเขาต้องไม่บุ่มบาม จับลูกกวางต้องทำตัวให้เหมือนเสือซุ่มกระตุกกระตากไปเดี๋ยวจะไม่ได้อะไรสักอย่างเพราะถ้าหากเหยื่อรู้ตัวก็จะหนีเข้าไปได้อีก คราวนี้จะจับให้มั่นจับอิงออนได้เขาจะให้บทเรียนหล่อนเพื่อหลาบจำ แต่ในความคิดเจ้าคืนนั้นวิกเตอร์กลับยังสับสนในตัวเอง ถ้าเจอตัวอิงออนแล้วน้องสาวของหล่อนล่ะ อิงทานคุณครูสาวแสนสวยแม้หล่อนจะดูเหมือนเรียบร้อยแต่เขารู้ดีว่าดื้อเงียบไม่ใช่เล่น เขา จะทำยังไงต่อไป ชายหนุ่มเก็บความคิดนั้นไว้และกลับไปที่ห้องหลังทานอาหารมื้อเช้า จริงๆแล้วเขาไม่ได้ปวดหัวไมเกรนอย่างที่บอกกับคนในบ้าน แต่ต้องการทำอะไรบางอย่างเพราะสงสัยว่าเอื้อมรักกำลังวางแผนอะไรอยู่หรือไม่ เมื่อเข้าไปในห้องสักพักเขาก็ไม่ได้ล้มตัวลงนอนแต่กลับค่อยๆแง้มประตูออกมา ชายหนุ่มก้าวเท้าเบาที่สุดไปหยุดที่ประตูครัวและได้ยินเสียงพูดคุย วิกเตอร์เยี่ยมหน้าเข้าไปเห็นเอื้อมรักยื่นหันหลังให้และคุยโทรศัพท์อยู่เสียงนั้นเบาแต่ก็ชัดมากเพราะบรรยากาศในบ้านเงียบเชียบมากตอนนี้ ออน จะให้แม่ทำยังไงต่อล่ะทีนี้ ไม่ไม่วิกเตอร์ไม่รู้ระแคะระคายหรอกว่าแม่เจอออนแล้ว ท่าทางเขาไว้วางใจและคิดว่าแม่ยังไม่รู้เรื่องอะไร ฮะ ว่ายังไงนะ ออนจะมาหาพรุ่งนี้ ให้อิงไปพบเหรอลูก จะดีหรอ แต่ว่าวิกเตอร์จะสงสัยหรือเปล่า อืม คงไม่หรอก แม่คิดว่านะ เพราะท่าทางเขาไม่เอะใจอะไรเลย เขาไม่สงสัยแม่ แต่กำลังตามติดน้องเราอยู่นี่สิ อืม ถ้าอย่างนั้น ให้อิงไปพบออนที่ไนน์สแควร์ร้านอาหารร้านเดิมที่ลูกชอบไปประจำ จ้ะจ้ะ แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวใครเข้ามาได้ยิน อิงทานค่อยๆแง้มเปิดประตูห้องเบาๆเมื่อกลับมาถึงบ้านหลังขออนุญาตหัวหน้าที่ทำงาน กลับมาก่อนสอนสองชั่วโมง เมื่อเข้าไปในห้อง ก็เห็นร่างสูงสง่านอนเหยียดยาวบนที่นอน หญิงสาวปิดประตูลงอย่างเบามือและเข้าไปหยุดยืนข้างเตียง หล่อนลอบถอนใจเบาๆขณะได้ยินเสียงลมหายใจของวิกเตอร์ที่ดังสม่ำเสมอ อิงทานหยุดมองใบหน้าคมคล้ามหล่อเหลายามหลับ เขาดูเหมือนเด็กหนุ่มปราศจากพิษภัย หล่อนเผยอบิดริมฝีปากเป็นรอยยิ้มอ่อน และนึกถึงตัวเองที่รีบกลับมาเพราะเป็นห่วงว่าเขายังปวดหัวมากอีกหรือไม่ จริงๆแล้วไม่ใช่ธุระของหล่อนเสียหน่อยที่ต้องมาคอยเฝ้าดูแลเขา วิกเตอร์ออกจะ ดุดัน และเมื่อเห็นท่าทางเขาไม่สบายจริงๆ อิงทานกลับเป็นฝ่ายไม่สบายใจมากกว่า บอกตัวเองไม่ได้เหมือนกันว่าทำไม วันนี้ตลอดทั้งวันหล่อนพะวักพะวงและสอนหนังสือแบบไม่มีสมาธิ ใจหนึ่งเป็นห่วงกลัวว่าเขาจะไม่สบายหนัก เพราะเห็นหน้าตาเหมือนอิดโรย แต่อีกใจก็นึกหมั่นไส้ตอนเขาแกล้งหล่อน ข่มเหงและไม่เห็นใจ ถ้าว่าหญิงสาวก็ไม่ใจดำพอจะเห็นเขาเจ็บป่วยไม่สบายโดยที่หล่อนไม่ได้ช่วยอะไรเลย เสียงลมหายใจเบาๆแต่สม่ำเสมอของเขาทำให้อิงทานแน่ใจว่าวิกเตอร์ยังคงหลับลึก หล่อนขยับเข้าไปใกล้และหย่อนตัวลงนั่งขอบเตียงข้างๆร่างสูงใหญ่ที่นอนหลับสนิท ไม่รู้สึกตัวเลยว่ามีใครเข้ามา คุณครูสาวอยากจะเรียกแต่กลัวว่าจะเป็นการรบกวนเขาหรือเปล่า และนึกไม่สบายใจไม่รู้ว่าเขาหลับนานแค่ไหนแล้วจึงตัดสินใจวางหลังมือเรียวบางบนแขนของเขา ตัวเขาอุ่นแต่ก็อยากจะแน่ใจมากกว่านั้นจึงวางหลังมือบอบบางบนหน้าผากชายหนุ่ม แต่แล้วก็ต้องตกใจเมื่อวิกเตอร์ลืมตาขึ้น อุ๊ย หญิงสาวอุทานออกมาเพราะแขนหนาใหญ่ตวัดรัดเอวอ่อนแอนจนร่างเล็กล้มนอนบนตัวเขา วิก นะนี่คุณไม่ได้หลับหรอกเหรอคะ ก็หลับแต่รู้สึกตัวตอนคุณจับหน้าผากผมนี่แหละ ปล่อยนะคะ คนเจ้าเล่ห์นี่คุณไม่ได้หลับจริงๆซะหน่อย ก่อนหน้านี้ผมหลับจริงๆ ก็แล้วคุณคิดว่าจะมีใครบ้างไหม ที่จะไม่รู้สึกตัวถ้ามีคนเอามือมาแปะบนหน้าผากแบบเนี้ย เพราะเขาย้อนทำให้อิงทานหน้าแดงซ่านเพราะที่เขาพูดก็มีเหตุผล แต่หญิงสาวก็ยังทำหน้าม้านเถียงกลับคุณคุณ ฉันแค่อยากรู้ว่าคุณมีไข้หรือเปล่าก็เท่านั้น เป็นห่วงผมเหรอที่รัก อย่าสำคัญตัวให้มากไปเลยนะคะวิก ฉันก็แค่ไม่อยากให้คุณน่ะมาเป็นอะไรในบ้านฉัน ถ้าคุณเป็นอะไรไปจริงๆ ฉันทำไม่ถูกหรอกค่ะ ไม่รู้ว่าจะส่งคุณกลับประเทศยังไง นี่อย่าแช่งผัวอย่างนั้นสิ แต่ผมน่ะไม่เป็นอะไรไปง่ายๆหรอกนะ อืม อิงทานร้องเมื่อถูกเขาฉวยโอกาสหอมแก้มฟอดใหญ่ วิก นี่คุณไม่สบายจริงๆหรือแกล้งไม่สบายกันแน่ ปล่อยนะคะ ผมไม่สบายจริงๆ ไม่เชื่อหรือว่าผมเป็นไมเกรน ถ้าไม่เชื่ออยากจะดูประวัติการรักษาที่โรงพยาบาลของผมไหม ไม่ละค่ะ ก็คุณไม่เชื่อดูทำหน้าเขาสิ ถ้าไม่เชื่อผมก็จะกอดคุณเอาไว้อย่างนี้แหละ เชื่อแล้วค่ะ ฉันเชื่อคุณแล้ว ปล่อยสิคะวิก โอเค ผมปล่อย เขาคลายวงแขนแกร่งจากร่างเล็ก แต่สายตาคมปลาบ ยังมองหญิงสาวและทำให้อิงทานเกิดความรู้สึกที่บอกไม่ถูก เวลาเขาจ้องหน้า มันทำให้ครูสาวเสียสมาธิ ความหล่อร้ายกาจทรงเสน่ห์ทำให้หล่อนทำหน้าไม่ถูกทุกทีเวลาอยู่ใกล้ ทำไมต้องรู้สึกแบบนี้กับเจ้าหนี้จอมโหดของพี่สาวด้วยนะ